ส่องภาพสุดท้ายวิวเจษก่อนจะปิดฉากรัก ต้องบอกเลยว่าทำเอาแฟนๆใจหาย เมื่อเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ออกมายอมรับ ปิดฉากรัก 4 ปีกับวิววรรณรสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างเป็นไปตามข่าวที่ออกมา คือคุยกันแล้วว่าเลิกกัน เลิกกันสักพักแล้ว สาเหตุเท่าที่ตอบได้ มันก็เหมือนกับความสัมพันธ์ของทุกๆคู่ที่มีทั้งความสุข และมีเรื่องที่ไม่เข้าใจ ซึ่งเราก็พยายามปรับมาเรื่อยๆ เราพยายามกันอย่างเต็มที่ทั้งสองคน การตัดสินใจครั้งนี้เป็นการคุยกันครับ จนกระทั่งมันมาถึงจุดที่ต่างคนต่างรู้สึกว่า ถ้าปรับมากเกินไป มันจะเป็นการเอาเปรียบความรู้สึกของทุกฝ่าย เราปรับกันมานานแล้วครับ และสุดท้ายก็ตกลงกันด้วยดี ส่วนเรื่องมือที่ 3 ตอบได้ชัดเจนเลยว่าไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้น ซึ่งจากที่หนุ่มเจษได้บอกว่าเลิกรากันได้สักพักแล้ว น่าจะยังเป็นแผลสดใหม่ เพราะหากเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของสาววิว ยังมีภาพร่วมเฟรมกับหนุ่มเจษ ถูกโพสต์เอาไว้เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมา สีหน้ายังยิ้มแย้มแฮปปี้กันทั้งสองฝ่าย